จับตาคู่นี้ส่อแววเลิกปิดฉากรัก2 ปี ล่าสุดวงในคอนเฟิร์มแบบนี้ หลายคนจับตาส่อแววรักล่มอีกคู่ สำหรับลูกหมีรัศมีทองสิริไพรศรีซูเปอร์โมเดลแถวหน้าของเมืองไทย หลังจากที่เธอออกมาโพสต์แคปชั่นชวนสงสัยว่า single mom ลูก2ตัววัยกำลังซน #single mom #love me love my dog #ลูกหมีรัศมี #weremodelby ลูกหมี งานนี้หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าหรือความรักของเธอกับหวานใจหมูเฉียบวุฒิคุปสิริกุล ดีกรีเชฟชื่อดังระดับประเทศจะล่มซะแล้วหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า2 ปี ล่าสุดคมชัดลึกได้รับข้อมูลจากวงในคอนเฟิร์มว่าลูกหมีรัศมี วิวาห์ล่มจริงกับหวานใจหนุ่มดีกรีเชฟ ส่วนรายละเอียดเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรจริงเท็จแค่ไหนคงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาพูดเองดีที่สุด